จังหวัดบุรีรัมย์นะคะกับงาน MotoGP วันนี้เรายกมาให้ท่านถึงที่แล้วนะคะสำหรับงาน Rubber Rebel Ground นะคะ
วีโอ
ครั้งที่ 2 นี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งณ
ค่ะ
ที่แห่งนี้ก็ยังมีคอนเสิร์ตอีกด้วย
โอ้โห
ผมบอกกันเลยว่าแฟนๆผมลั่นเพลง ห้ามพลาด
จัดเต็มแน่นอนนะคะ
มา
ยังไม่พอนะคะสำหรับวันนี้เราไม่ได้มาวงเดียวนะคะมีพี่แบ็คเฮดแล้วยังมีวง
ครับ ครับ
Dead Rabbit อีกเช่นเดียวกันนะคะขับมอเตอร์ไซค์ของท่านมาจอดไว้ข้างหน้าเวทีได้เลยนะคะ ขับมาได้เลยนะคะ
โอ้พี่ปุ้มเขางามเนี่ยเห็นโอ้โห ผมบอกนะฮะเสียงเนี่ยมันดังขึ้นเรื่อยๆจริงๆตัวนี้เนี่ยดังจนน่าตกใจอ่ะ
รอบ ต่ำที่5,000
อะไรนะ
ตัวไงรอบต่ำที่5,000
นะโอ้โห
รอบเดินเบาที่5,000เกียร์ว่าง
เดินเบาที่
ค่ะ
5,000
ได้ครับ
มาถ่ายรูปได้เลยนะคะขับมอเตอร์ไซค์ของท่านมาจอดได้
โอ้โห สุดยอด
ขอต้อนรับคุณซีโน่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดคือซีโน่
เลยนะคะ
อ่า
ซีโน่นะครับ
โอ้โห
ซีโน่เป็นไทรอัมที่แข็งแรงมาก
ไรอัมนะคะนี่
Triumph Classic R โอ้โห Honda อ๋อนี่มากันทั้งแก๊ง
เป็นไง มีขู่มีขู่
Triumph เลยเหรอฮะวันนี้
มาครับวันนี้อากาศดี
เรียนเชิญได้เลยนะคะทุกท่านที่นำรถมอเตอร์ไซค์ของท่านมานะคะหรือมากับกลุ่มของท่านนะคะเรียนเชิญหน้าเวทีโซน Entertainment Stage แห่งนี้เลยค่ะ
ผมขออีกทีได้ป่ะ
วันนี้ โอ้
โอ้โห
หวั่นใจ
เออทะลึ่งนะแม่งเห็นแล้วคัน
ขอเข้าไปใกล้สักครั้งในชีวิตได้ไหมพี่
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์กันนะคะอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่
ก็ มีข่าวลือว่าดูติก็ไปทำเครื่องบินออกงาน
โอ้โห นะคะต้องมาถามเขามาถามเจ้าตัวกันดีกว่า
สุดยอดจริง
ท่านที่อยากลอง test drive นะคะเรามีลาน Challenger Playground นะคะที่จัดโดยปตทนะคะให้ทุกท่านได้ลองไปขับรถของตัวเองหรือว่านำรถที่ทุกท่านต้องการจะลองนะคะในแต่ละบูธนะคะเข้าไปขับได้เลยนะคะและเป็นการจับเวลาแบบ Death Race เลยนะคะ
แล้วเสียงมันเท่มากเลยนะพี่ปุ้ม โอ
ผม้ว่าน่าจะจับภาพเคลื่อนไหวไว้หน่อยเนี่ยแม่งมันแปลกๆมันวิ่งอยู่ในถนนแบบ อะไรก็ไม่รู้แบบ กลางเมืองทองอ่ะมันไม่ใช่สนามอ่ะ
มันไม่เป็นไรพี่ผมรู้ว่าถ้ารับเบอร์จัดงานทั้งทีต้องจัดหนักนี้เลยพี่
ครับเมื่อวานก็หนักครับ
มันจะมีกี่งานที่ทำนี้ได้เมื่อวานหนักมาก
เมื่อวานก็หนัก หนักมากนะคะ
นะครับฝนตกหนักมาก
วันนี้อากาศเป็นใจค่ะพี่ปอคะให้ทุกท่านได้ชม
ครับผม
พี่ปอนะครับ
ไป ผมไปด้วย
ไปเลยค่ะ
เอ้ยนี่มันเจ้าของแบงค์แอสมอไซค์ก็จีนใช่ไหมโอ้โห
เดี๋ยวทุกคนนะคะไปเจอกันที่ลาน Challenger Playground ค่ะ แล้วช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ เราจะไปเจอกับมินิคอนเสิร์ตจาก Blackhead กันค่ะ ว่าประจักษ์สถานีขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มาดูแล้วกันว่าวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง โอ้โห พร้อมไหมฮะทีมงาน พร้อมไหมฮะ อันนี้นะครับคุณฟีบอกว่าอันนี้คือรถแข่งอาจจะได้แค่1เกียร์ คุณลองดูนะครับระยะที่เขาชกออกไปเนี่ยในช่วงไฟเขียวเนี่ยใน1เกียร์จะเกิดอะไรขึ้น
ผมขออนุญาตนะครับ ถอยออกมาเลยนะครับถอยออกมาครับ
RC213V นะครับเหมือนจะเป็นแบล็คมันสั้นมากสั้นทีเดียวหนึ่งอย่างเดียวเดี๋ยวคอยดูเกียร์หนึ่งจะเป็นไงและ
เอา
ผมเรียนประชาสัมพันธ์นะครับ100 เมตรวันนี้
ครับ ขอเคลียร์ track นะครับ
ในระยะ
อยู่หลังกองฟางทั้งหมดนะครับเชิญ
ที่เขากำลังชกออกไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดู 60 ฟุตจะเป็นยังไง พร้อมไหมฮะคอยดูนะครับพร้อมนะฮะ โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าสนามของเราเนี่ยจำลองจากทะเลสาบมาจะมีคลื่นลมเบาๆนะสังเกตได้นะฮะต้องบอกเลยว่านี่แค่เกียร์หนึ่งที่ต้องบอกเปิดนะฮะ
โจ้จริงๆแล้วเนี่ยแค่เราได้สัมผัส
ตรงนี้ขอทางหน่อยนะครับตรงนี้ขอทางหน่อยนะครับ
นะแค่สัมผัสนิดนึง
เสียงที่แบบว่าเลื่อนลั่นสนั่นพิภพจริงๆนะฮะ แหม ขอทานนะครับผม
เคลียร์ทางหน่อยนะครับเคลียร์ทางหน่อยนะครับ
rc213v นะฮะ โอ้โห ใครที่อยู่ข้างถ้อยเสียรบกวนด้วยนะฮะ โอเค ผมจะปล่อยตัวนะครับโอเคนะครับขอเสียงปรบมือกับฟิวรัตภาครับผม จริงๆแสงสยาม โอ้โห โอ้โหนะฮะนั่นคือทำให้โสตประสาทของคุณวันนี้กล้ามเนื้อของหูของคุณ เรื่องราวของ
แตกครับหูแตก
ฟ้าลั่นลูกมิ่งขวัญนะครับผมตอนนี้โอ้โห เร็วสุดนะฮะมีรางวัลนะครับวันนี้ต้องบอกว่าบอสใหญ่จากสิงคโปร์มาคันนี้ต้องบอกว่าทำเวลาพี่ปอครับ 4.9 วินาที 100 เมตรนี่ขอเสียงปรบมือด้วยครับผมขอเสียงปรบมือ สุดยอดจริงๆนะฮะ
ขอบคุณฟิล์มมากนะครับขออนุญาตฟิล์มถ่ายรูปก่อน ไปแล้วไปแล้ว
ฟิล์มครับฟิล์มขอถ่ายรูปกันครับผม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับผมนี่แหละฮะความร้อนแรง
อันนี้